ผัดไทยไข่กระบะ
หลังนะครับ อร่อยไหมครับ ใช้ได้เปล่า
ข้าวร้อนๆครับข้าวร้อนๆครับแกงเผ็ดเส้นปลาครับ
ผู้ที่เป็นเจ้าที่นะครับประกอบปรุงอาหารในเส้นต่างๆ
มีมีไหมทีมงานถ่ายรูปไหมทีมงานใครจะถ่ายรูปได้ไหม
ไม่กี่ดอก มันได้ลูกมากี่ตัว มันวางไปได้
สวยที่สุดในประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะครับ
สวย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 
โอ้โหเจอคนสวยอยู่
มามามาหม้อ ตักตักตัก ใส่ไม่ใส่
คนละจานนะครับลองดู
เอาจัดหน่อยจัดหน่อยพี่ ให้นางสาวไทยหน่อย
ขอจัดให้นางสาวไทยชุดหนึ่งครับคนละจานคนละจานเลย
ผู้สั่ง
เจ็ดที่ไว้
คนไหนจ้านางสาวไทยยก
นี่จ้า สาวไทยยกมือหน่อย
ขอเป็นน้ำมีไหมขอเป็นน้ำมีไหม น้ำมีไหม สวยมากเลยครับ สวยที่สุดในประเทศไทยเลยครับ
เข้าแถวแจก แจกเลยแจก ไปถ่ายนางสาวไทยเลย
หลายช็อตแล้วพี่หลายช็อตแล้ว
คนไหนอะคนไหนจ้านางสาวไทยยกมือหน่อยเจ้ คนไหนคะ คนไหนนางสาวไทยคะคนไหน อ๋อ อันนี้รองเหรอจ๊ะ นี่รองทั้งนั้นเลยเหรอ
เอาจากลงใครว่างมาช่วยจอกฝรั่งตรงนี้เลยเร็ว
ใครว่างใครว่างช่วยมาปอกฝรั่งหน่อยช่วยมาปอกฝรั่งกันหน่อยครับ
ดูว่าก็ได้ดูว่าก็ได้
รถตอกไทย ไปหามีดไปปอกฝรั่งแล้ว ปอกฝรั่งปอกฝรั่ง
มีดไม่มี มีดคือมีด
เมื่อวานเห็นเก็บฝั่งนู้นเยอะเลยพี่ มีดอ่ะครับผม
เอานี่ห่อใส่ข้าวห่อใส่ข้าวแล้วนี่ราดแล้วเดี๋ยวเอาก็ไปแจกในเต็นท์ เอามาสักสามพันสามพันห่อ
สามพัน
แต่นางสาวไทยเหรอ
ลูกมาหั่นฝรั่งเลยมา มาลูกมา
มาสาวไทยมาไม่ไม่ขอเบอร์ไม่ไม่ขอเบอร์
ของน้องเบอร์อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีโทษที
เบอร์
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
อ๋อ อันนี้ในเฟซเลยครับ
อ๋อในเฟซ
นี่ในเฟซเลยครับ นี่คือไลฟ์สดอยู่
อ๋อครับครับ
ดูย้อนหลังก็ได้ครับ
อ๋อ
ในเฟซ Isaradham TV
อะไรนะ
เฟซ Isaradham TV ครับ
อิสระทีวี
ครับผม
อ๋อครับ
ห่อข้าวเอาข้าวราด ข้าวถ้วยหนึ่งแล้วนี่ราดเข้าไปวางบนโต๊ะเลยวางบนโต๊ะทำบนโต๊ะไอ้นั่นเอาลงเลย
ช่วยยกเลย ลงมาเลยลุกมา แน่น คนนี้หนึ่งสองไป